ครับสวัสดีครับ มาชูกับช่อง พลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้า อยากห่างหายไปนาน ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ตัวนี้ชื่ออะไร ใช่ อ๋อ อ๋อ หนึ่งเชือกนะครับวันนี้ ลูกช้างเราเยอะมากครับ น้องๆของ น้องกล้วยน้ำว้าครับ ตัวนี้ทรงใจชื่อน้องสับปะรดใช่ไหมนี่ ยืนอยู่นู่นครับ มานี่เร็ว มาแล้วครับจ๊ะเอ๋ หุยหุยหุยดูท่าทางเอาการนะครับนี่ มาทักทายแล้วนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับฝั่งนี้ ชื่ออะไรตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไร อ๋ออันนี้ขนุนน้อยครับเป็นน้องเป็นน้องพลายนะครับ ตัวนี้ครับ น้องพลาย เรามาอีก หนึ่งเชือก อันนี้น้องเปิ้ลนี่แม่น้องเปิ้ลชื่ออะไรนี่ไอ้ลูกน้องเปิ้ลชื่ออะไร วัด ตัวนี้ชื่ออะไรนี่ ฮะ อ๋อตัวนี้เจ้าคุณหรือเจ้าคุณ เจ้าคุณ <laughs> เจ้าคุณนะครับ แม่ชื่อน้องเปิ้ล อันนี้ คู่แฝดคนละฝา น้องกล้วยน้ำว้า น้องร่มเย็นนะครับ แหม อีเนาะ จะเอาให้ได้นะนี่ อืม ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับกด ติดตามกด Subscribe ได้ที่ช่องของเรา พลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้านะครับ มีเด็กๆให้ชมมากมายนะครับ เอ๊ จะขี่รถหรือไงนี่ ก็ไปอีก น้องช้างหลายๆเชือกนะครับ ช่วงนี้ห่างหายไปนาน เพราะว่า ต้องเน้น เรื่องอาหาร ให้เยอะขึ้นนะครับเพราะเด็กๆเริ่มโตแล้ว เฮ้ยนี่ น้องใบบัว จะเอ สามสี่เดือนแล้วนะครับ นี่นี่นี่ จืดจุย น้องใบบัวสี่เดือนสามเดือน ช่วงนี้พ่อควานอาจจะไปเกี่ยวหญ้าอยู่ ยังไม่มา จาก แล้วก็โอมาแล้วครับมาทำความสะอาดด้วย หนึ่งเชือกนะครับ แม่ชื่อสงกรานต์ ลูกชื่ออะไรเนาะนี่ อีกหนึ่งเชือกครับ เจ้าบุญมาก ยังไม่อาบน้ำครับอาจจะอาบแล้วก็เข้าทำงานเลย เจ้าบุญมากน้องสลายแม่เขา อืม ให้ตัวโตมากแล้วครับ อาจถึงปีแล้วมั้งนี่ ถอยนิด แม่เขาห่วงมากครับ ที่หันหน้ามาเขาจะเรียกลูกเขาหนีจับจับ นี่อีกหนึ่งเชือกครับ น่ารักมาก เป็น คอกพักลูกช้างครับ ชุดนี้ทำงาน บ่ายครับไม่ใช่ ไม่ได้ทำงานแต่เช้านะครับ ทำงานครึ่งวัน บางเชือกก็ไป เป็นเซลล์ขายกล้วยครับ ชุดเล็กๆนี่ไปเป็นเซลล์ขายกล้วยสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงประมาณนี้ครับ ทำงาน สามสี่ ชั่วโมง ก็เข้าบ้าน ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับลูกช้าง อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ แล้วก็ นี่แหละครับเจ้าของช่องคู่แฝดของเรา ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับรอ น้องๆอีก หลายๆเชือก ครับ ช่วงนี้ควานไม่ว่างเลยไม่ได้จัดการเข้าโรงเรียน นะครับ ควานอาจจะเน้นเรื่องหายานี่ครับ บางท่านอาจจะว่าทำไมไม่โยน หาหรือหาของรองครับถึงหารองได้หรือโยนข้างนอก ซุ้มได้เขาก็จะดึงเข้าไปให้ลูกๆได้กินเหมือนกันครับ นี่ฮะ แต่แม่เขาก็จะดึงเข้าไปให้เด็กๆได้กิน นะครับผม นี่ครับ อีกหนึ่งเชือก ย้อนกลับมาดูอีกรอบนะครับ นี่นี่นี่ อยากเล่น เฮ้ยนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น ช้างพลายนะครับน้องเจ้าขุนเจ้าคุณ ประมาณนี้นะครับ ช่องของเรามีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะครับ ตั้งแต่ สิบวันขึ้นไป จนถึง สองปีนะครับ มีทุกไซส์ มีทุกขนาด เชือกนี้เพิ่งคลอดได้ประมาณสิบวัน ไม่ใช่นะครับ คลอดประมาณสิบ สิบห้าวันได้ นี่ครับ พ่อควานก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ อีก หนึ่งเชือก มานี่เร็ว เป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะ เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ ไหนจับดูแก้มดู เฮ้ย จับดู ขึ้นมา นี่ยะ นี่ ขึ้นมาโชว์ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ สำหรับช่องของเรา นานๆ ได้ลงทีหนึ่ง นะครับผม ช่วงเชือกนั้นวิ่งอยู่นั่นเอ้ยมาแล้ว สนใจเฮ้ย สนใจ ส่วน ชุดนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับมาแล้วครับฝั่งนี้ มาแล้วครับ มาทักทายแล้วนะครับ เฮ้ยยะ ไม่ <laughs> ตกใจหมด ชุดนี้ยังไม่ได้ทำงานครับประมาณสัก ห้าเดือนหกเดือนจึงจะได้เข้างาน ถึงจะไปเป็นเซลล์ได้ เซลล์ เซลล์ขายกล้วยนะครับ ไหนจับด้วย เฮ้ยตกใจ เฮ้ยนี่ ห่วงอีก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> น่ารักมากนะครับผม ชอบมากนะครับตรงในเสียงดังๆนี่ไปเล่นนะครับต้องแกล้งต้องแกล้งนี่ชอบเลยครับ นี่ดูนะมาแล้ว นี่ฝั่งนี้ไม่สนใจโลกสนใจอะไรครับ <laughs> กินอย่างเดียวนะครับสำหรับคู่แฝดของเรา กินนมอยู่ก็มี เฮ็ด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 โตแล้วนะครับ สิบแปด สิบเก้าเดือนแล้วนะครับ ยังกินนมอยู่ ยังไม่หย่านมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กดติดตามที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้านะครับ ชุดนี้อีกประมาณสักประมาณเที่ยงทำงานนะครับ ถึงตอนเที่ยงจะได้ทำงาน ครับผมเจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ